นายอธิสรรค์ อินทรา อำลาตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีสู่ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย วันนี้ 18 พฤศจิกายน 2568 เวลา 15:30 น.นายอธิสรรค์ อินทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วย นางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี กราบสักการะพระพุทธรูปประจำห้องปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ก่อนลงจากศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีอำลาตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีหลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงมหาดไทยพ้นจากตำแหน่งและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยโดยมีนายวุฒิพงษ์ สุภัควนิช นางพันวิภา ปิยัมปุตระ นายสิทธิวี วรรณพฤกษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอและเจ้าหน้าที่ พร้อมมอบดอกกุหลาบแทนใจ ร่วมส่งณศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี